สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกลุงป้าน้าอามากินครับนี่ครับ กินข้าวกับพี่ซีครับวันหยุด ปลาร้าทรงเครื่องพี่น้อง นี่ครับเป็นตาแซ่บกับพี่น้อง นี่ก็ลาบปลาเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ครับอาหารญี่ปุ่นพี่น้องนี่ครับ สาหร่ายทะเลน้ำจิ้มวาซาบิ ปลานี่ครับเด้อนี่ครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ สามเมนูนี่เมนูไหนจะเด็ดกว่ากัน พี่น้องตัดสินได้เลย นี่ครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเลย ครับ ภาพรวมเลยพี่น้องเด้อครับ ครับไปกินกับพี่ซีครับมาเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีพี่น้อง เพื่อนยูทูบเบอร์ และ FC ทั่วโลก ที่ท่านบ่ได้ทำยูทูบเบอร์นะครับเนาะ ครับนี่ครับมื้อนี้ก็มากินข้าวกับพี่ซีนะครับเนาะมื้อนี้วันเชอดีหรือวันพฤหัสนะครับเนาะพี่ซีหยุดงานอยู่บ้านก็จะเฮ็ดหยังกินพี่น้องเลยครับ ก็มีนะครับ ปลาร้า ทรงเครื่อง ครับ เมนูนี่ ใครจะเด็ดกว่ากันพี่น้องสามเมนู ลาบพี่น้องเลย ปลา กินปลาดิบ สาหร่ายทะเลเด้อพี่น้องเด้อนี่เลยครับ สาหร่ายญี่ปุ่นซอสวาซาบิ ข้าวเหนียวน่ารักน่ารักคือเก่าพี่น้องเลย ครับก่อนที่กินก็อย่าลืมเลยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ซีนะไม่ได้ครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะนี่ครับมื้อนี้ก็กินผู้เดียวจากที่กินเบิดเพิ่งกินเบิดก็ครับ อันไหนเมนูใดที่แซ่บก็แซ่บกับพี่น้องตัดสินมือนะครับเด้อมาเมนูอันไหนจะเด็ดก็ ทิมจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปได้เลยครับเด้อถ้ามักก็อย่าลืมฝาก คนละหนึ่งหัวใจนะครับนะคนละหนึ่งไลค์มาเนาะมาบอกหลายใหญ่ห่างพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่คือเก้าพี่น้องพี่คำยังไง โอ้ปลาร้าทรงเครื่องพี่น้องเอ้ยหอมจนเจ็บดัง ปลาร้าปลานิ้นไงไหมพี่น้อง ผัดเครื่องลาดพี่น้องเอ้ย อืม ได้พี่น้องได้ พี่น้องพี่น้องนะ ดูลาบ อืมครับไม่งี้ กินซอสปลาซาบิพี่น้องเลย สาหร่าย อืม แยกแยะบ่ถึกพี่น้องแซ่บทุกเมนู แต่ว่าพี่ยีซีว่า ปลาร้าทรงเครื่องเด็ดกว่าหมู่พี่น้องเด้อ ครับพี่น้องเอ้ย แซ่บทุกเมนูพี่น้องที่ว่าจะตัดสินแบบใด กระเทียมโทนพร้อม อาหารญี่ปุ่นก็เด็ดด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ สาหร่าย ครับปลานิ้นตัวนี้ไงพี่น้องปลานิ้นปลาร้า ทรงเครื่อง ดาดใส่เนยพี่น้องหอม ดับกลิ่นปลาร้าเลย แซ่บเว้ยพี่น้องเอ้ย ที่กินเบิดพอพี่น้องกินผู้เดียวได้หลาย เด็ด เด็ดทุกเมนูพี่น้อง อืม แซ่บแท้ อืม อืมพี่น้อง เด็ด สู่พี่สู่น้องกิน อืม เหนือเข่าท่า เมนูง่ายๆหา เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องเนาะ มีอย่างเอาไปกินตามเขามีแหละพี่น้องเลย โอ้ ลาบพี่น้องเลย ครับมีบดแดงใส่เยอะหน่อย ว้า แซ่บพี่น้องเลย เนี่ย หั่นคือกินได้เลย จะมันคัก อืม สไลด์ญี่ปุ่น หวาน เข้ากันครับพี่น้องเลย อีสาน ญี่ปุ่น อันนี้คือเนี่ยอีสาน สามเมนูพี่น้องนะมื้อนี้ จัดผู้เดียวอยู่บ้าน ง่ายๆนะครับโอ้ยเนี่ยปลา ลาพี่น้องเลย ผัดเครื่องลาดโอ้ย เขามี วันนี้พี่น้องโชคดีบ่พี่น้อง หวยไทยเขา อืมก็เด็ดโอเคแล้วป่ะ โอ้ยข้าวเหนียวจำหวีเลย พีซีถึงต้นสองบาท เก้าห้าสอง ได้สองร้อยยูโรพี่น้องเป็นเงินไทยเขาประมาณ เจ็ดพันหรือแปดพันนี่แหละพี่น้อง <laughs> ส่งดีอยู่ ถือใส่ก่อนมันเกิดปีนี้สิ อืม ครับอืมครับ มีคำบรรยายพี่น้องเลย จากที่ว่าจังไหน มีแต่แนวแซ่บๆ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> คำขออย่างนี้ตุยเหี่ยวตุยเหี่ยว อืม อืม ครับคลิปนี้พี่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเห็นโดนไลค์ น้องที่รำคาญนะครับ มีแต่เมนูแซ่บๆพี่น้องเอ้ยครับ เด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเลย ครับคลิปนี้พีซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อถ้ามักอย่าลืมฝาก กดไลค์กดละหนึ่งหัวใจนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ บ้านแน่น้อยพีซีฝรั่งเศส ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักอย่าลืมคนละหัวใจด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนยูทูบเบอร์หรือ FC ทั่วโลกเลยครับเด้อครับเอาไว้คลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับเด้อขอคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย